สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำไกด์พาราดินสายฟรีนะครับ สายฟรีก็เล่นได้นะครับ paladin นะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่สายเติมเยอะนั่นเอง แต่เราก็จะแบบสู้คนที่เติมเยอะกว่าเราไม่ได้นะครับ แต่ก็สามารถไล่แบบสับพวกตัวที่บางๆได้แอดสไนอะไรพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนไม่ได้บูลลี่สไนนะ แต่สไนก็ damage แรงนะ ถ้าเข้าไม่ถึงตัวในทันทีก็ตายได้เลยนะครับผม เรามาแนะนำกันเลยพวกประดับ ส่วนหัวส่วนปากส่วนตัวส่วนหลังส่วนหน้าอะไรเงี้ยใส่เท่าที่เรามีนะครับ เน้นไปที่ค่า P damage นะครับกับ Max HP หรือว่าค่าเลือดของเราเป็นหลักไว้ก่อนนะครับ แค่นั้นเองจบเลยนะครับ ใส่เท่าที่เรามีแต่เน้นไปที่ค่าที่ทำให้เราถึกตีแรงเป็นหลักนะครับ ส่วนประดับผมแนะนำให้เป็นประดับพิวนี่2อันไปเลยนะครับ ใส่ได้ยาวๆเหมือนกันประดับพิวนี่2อันแล้วเราก็ค่อยไปเปลี่ยนตอนเลเวล95อีกทีนึงนะครับ ค่อยไปหา drop ของเลเวล95อีกทีนึงแต่ใส่พิวนี่ไปเลย2ข้างนะผมแนะนำนะ ส่วนชุดก็ใส่เป็น basic ของเราแล้วที่เราใส่ก็คือเซตกอบลินนะครับเซตกอบลินถ้าเวล90แล้วมันก็สามารถเปลี่ยน build ได้แบบอิสระนะครับ ส่วนโล่ก็ใส่เป็นฮอลตัวนี้ส่วนอาวุธก็ปกติเลยลูบูของเรานะครับโอเค ส่วนออฟแมวก็ใส่เป็น sharp ทั้งหมดเลย3ชิ้น sharp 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 ถ้าใครหาเลเวล4ได้ก็จะดีมากนะครับ หรือเป็นเลเวล3ไปก่อนก็ได้ ส่วนตัวผมอีกข้างหนึ่งยังเป็นเลเวล2เลยยังหาไม่ได้นะครับใส่ไปเน้นไป sharp นะครับ ส่วนไปที่การ์ดนะครับ เป็นเรื่องของการ์ดกันเลยเนาะการ์ดหัวแนะนำที่การ์ดหัวก่อน การ์ดหัวใส่เป็นหมีดำนะครับ2ใบไปเลย awake 3ดาวไปเลย จะได้กันไฟมาด้วย แล้วก็ได้วิติกซีนะครับผมใส่2ใบไปเลย ค่อยๆ awake ไปนะครับ ส่วนการ์ดประดับผมแนะนำเป็นโคบอล4ใบไปเลยนะครับ เน้นเป็นค่า crit rate เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ตีแรงขึ้นมาหน่อยก็ใส่สลับกันก็ได้นะ ใส่เป็น สวิปเมนติสสักใบหนึ่งก็ได้หรือ2ใบก็ได้นะครับถ้าใคร คิดว่าสามารถ หาค่าคีจากที่อื่นมาแทนได้เนาะ แต่ทางที่ดีผมว่าใส่โคบอลไปเลย4ใบจบนะ ใน PVP เราก็ใส่ตัวนี้สลับกันไปนะ ใส่ตัวนี้ไป1ใบนะครับ skill พุ่งของไนท์นะครับ ไปหามาใส่กันด้วยนะครับ ส่วนการ์ดรองเท้าก็โซฮี่ของเรานั่นเองใส่ไปเลย2ใบนะครับ เวกเต็มไปเลยส่วนการ์ดผ้าคลุมผมแนะนำเป็นอีคลิป2ใบ หรือว่าจะใส่เจ้าลิงตัวนี้รอไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับเจ้าลิงตัวนี้หาได้จากร้าน เหรียญแอสซิสนะเหรียญช่วยเหลือนั่นเองนะครับสามารถไป หากันได้นะครับ ส่วนการ์ดชุด ก็เป็นปิโกะนะครับอัพ3ดาวไปเลยได้เลือดเยอะที่สุดแล้วมั้งนะน่าจะใช่นะน่าจะเล่นเลือดเยอะที่สุดละตัวนี้ใส่ตัวนี้ไปเลยจบทุกคอนเทนต์ ใส่ไป PVP ก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวของแตกคือของมันแตกอยู่แล้วไม่ต้องกลัว นะ ยังไงเราวิ่งเข้าไปประชิดตัวยังไงก็ต้องตีระยะใกล้อยู่แล้วคือโอกาสตายมีสูงนะครับไม่ต้องกลัวของแตกเนาะ ส่วนการ์ดอาวุธผมแนะนำเป็นตัวนี้เลย ใส่ไปเลยนะครับ2ใบการ์ดเพนดาร์กนะครับอัพ3ดาวด้วยนะก่อนอื่นที่เราจะทำอย่างอื่น3ดาวนะเราทำไปที่การ์ดอาวุธก่อน เพื่อที่จะให้เราตีแรงนั่นเองนะครับส่วนการ์ดประดับอะทำไปแค่ ยังไม่ต้องอัพดาวก็ได้คือใส่ให้มันครบ4ใบไปก่อนอะการ์ดโคบอลแล้วก็มาใส่ตัวนี้อัพ3ดาวเต็มไปเลย2ใบไปเลยนะครับมันจะได้ตีแรงขึ้นมากครับแล้วก็ได้เลือดด้วยนะ1เปอร์ ถ้า awake ถึงขั้น15หรือ3ดาวเนี่ยก็จะได้ P damage อีก10 11 12นะใส่2ใบก็24แล้วอะ น่าจะตีแรงมากเลยนะครับส่วนการ์ดโล่ก็ไปที่แมนดากอร่านะครับ ทำ3ดาวเลยเหมือนกันค่อยๆทำไปนะครับการ์ดตัวนี้หาง่ายดึงง่ายแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ เรื่องการ์ดก็หมดแล้วเนาะ การ์ดก็หมดแล้วไปที่ เฟือง เราก็ใส่ หลักๆเลยที่ผมแนะนำก็คือ โมเมนตัม แล้วก็มาทาย skill ที่แบบ ลดปริมาณที่ หักจากตน 15 เปอร์เพราะเราเล่นเป็น paladin สายแลกเลือดนะครับผม ประมาณนี้ ใส่เฟืองที่มันได้2 option ในอันเดียวอะครับ ที่มันตรงสายของเราอะพยายามหามา ประมาณนี้เนาะเนี่ย มาอย่างนี้เนาะส่วนอันนี้ผมก็ยังรีไม่ได้เนาะผมก็ใส่ไปก่อนที่มันตรงแค่อันเดียวก็ใส่ไปก่อนเนาะแต่อันนี้เป็นมานาแรงบูตีระยะไกลอันนี้ไม่เกี่ยวนะ หลักๆเลยเฟืองที่เราก็ต้องหาคือโมเมนตัมแล้วก็มาทายแค่นั้นเองหาให้ได้นะครับใส่ไปก่อน ค่อยอัพขั้นไปหาระดับสีทองขึ้นไปค่อยๆค่อยๆทำไปนะครับ ส่วน rune ผมแนะนำก็ปกติครับ Immortal Body แล้วก็ Deadlock Aurora นะครับ อีกอันก็ใส่เป็นตัวนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านออกภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ เน็ตเกไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเนาะ ก็ใส่เป็นประมาณนี้เพราะเราจะทำให้เราได้ค่าคิเพิ่มขึ้น3เปอร์แล้วก็ ASPD เพิ่มขึ้นอีก 3% นั่นเองนะครับผม ส่วนตัวนี้ผมก็ ใส่เท่าที่เราหาได้ผมก็ไม่รู้จะแนะนำเป็นตัวไหนเนาะอันเนี้ยผมก็ใส่ตัวนี้เนาะ หลังจากที่กดใจก็จะเพิ่ม status ของทั้งทีม 4% เนาะ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็ใส่เป็น Silver Soul แทนนะครับ ถ้าเด้งเลือดไม่ทัน ถ้าเด้งเลือดทันแล้วก็ใส่เป็นเหมือนผมก็ได้ครับ ถ้าใส่เด้งเลือดไม่ทันก็ใส่เป็น Silver Soul นะครับผม เหตุผลที่เราต้องใส่เฟืองตัวนี้ก็เพราะว่าค่า ASPD เราจะไม่ถึงเนาะเพราะเราใส่ประดับผิวนี่ ก็ status ก็ให้อัพเป็น AG 99 แล้วก็ luck สัก 50 ก็ได้หรือ 60 ก็ได้ถ้าใครกลัวค่าคีไม่ถึงแล้วที่เหลือก็ไปลงวิทย์นะครับ ก็ลองดูนะครับลองตีแล้วก็ลองอัพค่า status test จากหุ่นฟางดูครับว่าค่า ASPD เราไปแค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับลอง อัพแล้วก็ค่อยๆไล่ไปได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือเวลาเราฟาร์มเสร็จเราก็ให้ไปฟาร์มน้องปลาหมึกด้วยนะครับ ที่เราจะได้30 วัน 30 นาทีต่อวันนะครับให้เราไปฟาร์มน้องปลาหมึก เพื่อ ที่เราจะได้การ์ดของน้องปลาหมึกมานะครับในอนาคตเราอาจจะถ้า drop มาสักหนึ่งใบเราก็อาจจะใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ ใส่ไปก่อนหนึ่งใบก็ได้นะครับแล้วค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆขยับไปนะครับเพราะเราเล่นเป็นสายฟรีหรือสายไม่เติมเลยเราจะรีบเร่งเหมือนคนที่เติมไม่ได้นะค่อยๆทำไปนะครับ เราก็ฟาร์มตัวนี้ตัวเดียวเลย จนกว่าเราจะได้การ์ดหรือจนกว่าเราจะทำเต็ม3ดาว1ใบก็ได้เราเบื่อแล้วอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับเหมือนกันหรือใคร ทนได้แบบเล่นยาวๆเลยก็ทำไปเลยครับ3ดาว2ใบนะครับ ประมาณนี้เนาะสายฟรีก็ต้องอดทนนิดนึงนะ ต้องเล่นแบบอดทนนะครับผม ส่วนขนนกก็ใส่เป็นปกติแล้วครับ4ทอง1ม่วงนะครับ เล่นได้นะ สายฟรีก็เล่นได้ ค่อยๆหาไปนะครับ ค่อยๆหา ค่อยๆเก็บไป ก็ใส่เป็นตัวนี้ครับ PNK บวกเลือดนะครับ ส่วนขนนกป้องกันก็ใส่เป็นประมาณนี้นะครับ4ทอง1ม่วง สีม่วงก็ใส่เป็นที่เพิ่มวิทย์นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ รูปปั้น โอเค รูปปั้นเนาะ รูปปั้นก็ให้เน้นไปที่ค่าที่เพิ่มเลือดนะครับ กับวิทย์เป็นหลักเนาะ ที่ให้เราเลือดกับวิทย์เป็นหลัก มีตัวไหนนะที่แบบให้แบบโดดๆมาเลยวิทย์ ตรงนี้เพิ่มวิทย์กับเลือด อัพตัวนี้ไปเต็มเลยก็ได้นะครับ ผมกำลังไล่ๆอัพเนาะ ส่วนถ้าเรามีค้อนม่วงเราก็อัพตัวนี้เหมือนกัน เพราะให้เลือดเรานะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ค้อนม่วงตัวนี้หายากอยู่เหมือนกันนะครับ ซื้อตามร้านค้าเพชรหรืออะไรก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ ASPD ไม่ถึงก็แนะนำให้กินอาหารเร็ว3ดาวไปเลย หาได้นะครับ ใช้พอนะ ของผมใช้พอนะ คือไม่ได้ซื้อจากร้านเลย ใช้พอนะครับ ในต่ออาทิตย์เนี่ยคือใช้พอเลย ถ้าเราไม่ขายเลยนะ เรากิน3ดาวแบบเราจะไปฟาร์มอย่างเงี้ย บางทีไปฟาร์มเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเราตีแบบจบมอนได้เร็วอะเราไม่ต้องใช้ก็ได้ ส่วนอย่างตัวของผมเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะ ตอนฟาร์มเราไม่ใช้ตีเร็วนะครับ ใช้เฉพาะลงคอนเทนต์พวกกิลลีก WOE กิจไทม์อะไรพวกนี้ครับ กิจ EX อะไรพวกนี้ครับ ถึงผมถึงใช้แต่ใช้พอนะ แล้วก็อีกแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ไปซื้อกันด้วยนะ เนี่ย ซื้อกันให้หมดเลย มีเท่าไหร่ซื้อให้หมด เพราะมันจะรี 6 วันรีนะ นี่ ซื้อให้หมดนะครับ มันจะเพิ่มค่า stamina ของเรา stamina ของเราไปทำอะไรก็คือเอาไปทำอาหารนั่นเองนะครับผมไปซื้อกันด้วยนะ สายฟรีนะ ถ้าใครแบบเหลือเหลือเลยก็แบ่งขายไปเอาเหรียญ copper มาเอาไว้ใช้อัพ skill กิลไปก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ หมดแล้วเนาะสำหรับสายฟรีเรา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ